อรุณสวัสดิ์ตอนเช้าค่ะ พี่น้อง สวัสดีพี่น้องป้องไปสุขุสุขคนพี่พี่แม่แม่ ที่น่ารักทุกท่านของหมอลำใจเกินร้อยนะคะบ่ได้เห็นหลายมือเพราะว่าหยัง เพราะว่ายอดวิวมันบ่ขึ้นแจ๊กกี้ถ่ายแล้วก็บ่ค่อยมีคนเบิ่งแจ๊กกี้ก็เลยขี้คร้านถ่ายนะคะ เตยล่าแล้วพี่น้อง เตยลาเสร็จแล้ว โอ้ย คือจะมีผู้ลงทางผิดเพราะว่าเต้นหมอลำอยู่ฝั่งพุ่น เต้ยลาเสร็จแล้วลงเวทีแล้วคุณโอ้ยมันมีผู้ลงมาลงลงแล้วลงแล้วลงมาอยู่ เออ อย่าว่า
เก็บของเก็บของฝนตกแล้ว
อ๋อสวยมาก สวยกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว <laughs> พี่น้องมื้อนี้เดินทางกันไปต่อที่อ่าอำเภอป่าปากจังหวัดนครพนม หลังจากอำเภอป่าปากนครพนมแล้วก็จั่งสิพักหนึ่งวันเพราะว่าเราเดินทางไกล เดินทางไกลไปที่อ่า ไปที่อั่นพัทยา on tour กทมครั้งที่เท่าใดบุ ครั้งที่สามบ่ฮะสามหรือสี่พี่น้อง มีมีพัทยา พัทยาวันที่สิบเก้า สิบเก้าอ่าพัทยา ยี่สิบกินซ่ารังสิตยี่สิบเอ็ดไทยวัสดุมินบุรี เอ้ย ไทยวัสดุโลตัสโลโลตัสมินบุรี แล้วก็วันที่อ่ายี่สิบสองอยู่ สนามห้วยปราบ ห้วยปราบห้วยปราบไสของโจเออสมาร์ทแลนด์ห้วยปราบสมาร์ทแลนด์อ่า จังหวัดระยองบ่ระยองหรือชลบุรีบ่ระยองกับชลบุรีแหละค่ะพี่น้องขาอย่าลืมไปให้กำลังใจหมอลำใจเกินร้อยนะคะ แต่วันที่สิบเก้าที่พัทยามีซอด้วยเด้อ ฝากพี่น้องสุขุสุคน ไปให้กำลังแรงใจด้วยนะคะแจ๊กกี้จะได้เดินทางแล้วพอกำลังเก็บของ เก็บของแล้วเดินทางไปที่อำเภอป่าปาก ป่าปาก ป่าปาก ป่าปากพ้อกันนะพี่น้องเด้อบ๊ายบาย ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อ จะได้มีกำลังใจถ่ายคลิป คลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย